ครับผมสวัสดีครับ แม่ๆพี่ๆน้องๆครับพ้อกันวันพฤหัสครับเช้าวันพฤหัสมื้อนี้ครับควาญโก้ก็ได้ เกี่ยวหญ้ากันมาแล้วครับ อย่าง หลายเลยครับมื้อนี้ลูกสาวหลาเฮาได้กิน หญ้านะครับหญ้าเขียวครับมื้อนี้ได้หญ้าอ่อนเพิ่งฝนตก ได้สองมื้อนะครับ นี่ครับหญ้า นี่ก็มีใบข่อยมีหยังผสมนะครับ เรียบร้อยพอได้กินครับมื้อนี้ หลังจากฝนตก อาทิตย์ก่อนนะครับเที่ยนึงแล้วก็มาตกว่านอีกเที่ยนึงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแผลของรุ่งเรืองกันนะครับเนาะ เตรียมยา ครับผม <coughs> นี่ก็ยานะครับที่ ซื้อมางวดนั่นนะครับ ที่ คุณป้าเพชรนะครับ ได้มอบคะแนนมานะครับ ก็ หมดเรียบร้อยครับพวกน้ำเกลือพวก ไฮโดรเจนนะครับ พวกยาล้างแผลนะครับ ก็เหลือ ยา เหลืองนะครับ ก็ยา นี่ครับยาครีม ครับ วันนี้ก็ควาญโก้ก็สิไปซื้อนะครับพวกน้ำเกลือพวกหยังนะครับ มาให้มาล้างให้รุ่งเรืองครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแผลกันนะครับ ถึงใสกันแน่แล้ว ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็รุ่งเรืองก็ เรื่องบักนัดนะครับ เรื่องสับปะรดนะครับ ที่สั่งไปนะครับ พอดีตายายก็ มาส่งพระท่านได้นะครับรถเสียว่าสั่นว่า โทรไปเมื่อวานนะครับ ปกติก็สั่งปุ๊บเพิ่นสิได้ยามมื้อเช้านะครับ เพราะว่าเพิ่นต้องออกไปเอาแต่ตี 3ตี 4นะครับ เอาควาญโก้โทรไปเมื่อวานเพิ่นว่ารถพังครับผม รอเบิ่งมื้อนี้จักหน่อยก่อนนะครับ ว่าสิเป็นจังได เอาหวัดดีแม่หน่อยหวัดดีสวย เดี๋ยวพ่อสิเบิ่งขาก่อน กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้ เอานี่ครับ เอานี่ยกขามั้งยกขาให้พ่อมั้งเป็นจังไหนเนี่ยผู้นี่ยก มาลงน้อง ยกขา ดู <coughs> ครับ จะสิเป็น แผลอยู่ แต่ข้างนี้เป็นแห้งนะครับ เบื่อออกแห้งเอานี่เฮา ต้องเอาเนี่ยมาตัด โอ้ยเนาะ อยู่ซื่อนี่เป็นหยังเนาะ เบิ่งเบิ่ง ถอย นี่เป็น นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวควานโก้ก็สิเอา แปรงมาถูตรงนี้นะครับเนาะเพื่อบ่ให้ ไปเลอะอีหยัง เอาสวัสดีเลยสวัสดีแม่หน่อย สวยๆ ครับผมหลังจากยาที่ควานโก้นะครับ ไปซื้อมามันก็หมดแล้วครับมื้อนี้ควานโก้สิลอง ยานะครับ ของ จิตอาสานะครับซอยสร้างพัทยานะครับเพิ่นมอบมานะครับ มียา2-3ชนิดนะครับ แต่มื้อนี้ ควานโก้ก็สิใส่ยาตัวนี้เบิ่งนะครับ เป็นยา ม่วงนะครับ แต่ว่ามันมาเป็นแบบนี้นะครับ ควานโก้สิลองเบิ่งว่ามันสิฆ่าเชื้อแบบใดนะครับ เป็นยาม่วงนะครับ ไวโอลาโซลูชั่นว่าซั่นว่าครับ เป็นยาที่ว่า นะครับ ได้สำหรับนะครับ ใส่ฆ่าเชื้อรานะครับ ต่อต้านแบคทีเรีย ครับใส่สำหรับ ฆ่าเชื้อนะครับ บริเวณผิวหนังที่เยื่อเมือกนะครับ แผลสดแผลถลอกแผลไฟไหม้ก็ใส่ได้นะครับนี่ควานโก้ก็สิลองเบิ่งนะครับเพราะว่า ก็ขอบคุณ ทีมงานนะครับ จิตอาสา ซอยสร้างพัทยานะครับ ที่มอบยามาให้นะครับ เดี๋ยวมา ล้างกันนะครับ เย็น เอ้ยหน่อยมันเป็นยังไงฮะ ครับนอกจากล้างแผลแล้วควานโก้ก็ใส่ยานะครับ ยาม่วงนะครับกับ ยาครีมอยู่ข้างในนะครับผม ครับ ครับผมหลังจาก ล้าง ย่ายแล้วก็ นำ อาหารเม็ดนะครับให้ย่ายนะครับ ก่อนควานโก้สิไป ครับ ก็ภารกิจมื้อนี้ของควาญโก้ก็ตั้งแต่ตี 5 มาก็เรียบร้อยครับ เกี่ยวหญ้า ล้างช้าง นำอาหารมาให้นะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปนะครับ เดี๋ยวควาญโก้เดี๋ยวหญ้ามาให้ยายก่อนนะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็ได้กินหญ้าอ่อนๆ นะครับ เชือกละมัดสองมัดนะครับ ควาญโก้เลยไปหามาแต่มื้อเช้านะครับ ก็สิได้นิ่มปากนี่แหละว่ามื้อนี้มีแฮงท้องครับ กินไปนะครับ ครับผม ครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับ ควาญโก้ก็ขอบอกบุญแม่ๆ นะครับ ผู้ที่มีใจเมตตานะครับ อื่นวันเสาร์นะครับ เป็นวันช้างไทยนะครับ ควาญโก้ก็สิลงไลฟ์สดนะครับ ซอยนะครับ นี่ช้างอยู่ห้าเชือกนะครับ ที่ควาญโก้สิไล่นะครับ เพราะว่าสิคอยเฮ็ดไปนะครับ ทีละห้าเชือก ห้าเชือกนะครับ เพื่อเป็นการบ่รบกวนแม่ๆ จนเกินไปนะครับ อันนี้ก็สิไล่ห้าเชือกนะครับ วันเสาร์นะครับ วันช้างไทยอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจสิมีผู้ใหญ่ใจดีเขามาเลี้ยงมาหยังกะเป็น เดี๋ยวสิแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าบ่มีก็ควาญโก้ก็สิไล่ไปธรรมชาตินะครับ ถ้าห้าเชือกนี่ก็อยู่ประมาณ 50 ตะกร้านะครับ แต่ให้ได้กินเชือกละ 10 ตะกร้าไปเลยนะครับ ห้าเชือก 10 ตะกร้า เชือกละ 10 ตะกร้านะครับ ส่วนคะแนนนั่นก็เดี๋ยวสิพิจารณาเบิ่งอีกว่ามันสิสมหวนสมควรส่ำใดนะครับ ถ้าทีก็ 100 คะแนน บางทีก็ 50 คะแนนนะครับ ยังคำนวณอยู่ครับ ไปก็ฝากไว้นะครับเด้อ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันช้างไทยนะครับ ใส่สิทำบุญกับช้างเสริมสร้างบารมีนะครับผม ให้ทำมาเจริญรุ่งเรืองนะครับ หน้าที่การงานการเงินนะครับ ว่าแต่สิ่งใดก็ขอให้ลุล่วงนะครับ เป็นสัตว์ใหญ่นะครับ ช้างคู่บ้านคู่เมืองเฮานะครับ ควาญก็บ่อยากสิรบกวนปานใดนะครับ แต่เมื่อมันมาถึงป่านนี้แล้วก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่คิดว่าอาจสิเป็นการรบกวนนะครับ ที่จริงแล้วก็เป็นการช่วยเหลือสัตว์นะครับ คู่บ้านคู่เมืองเฮานะครับ ครับ มื้อนี้ก็ควาญโก้ก็เสร็จภารกิจรอบเช้าครับ เดี๋ยวก็สิไปกินข้าวกินน้ำนะครับ ก็เลยรอบ่ายอีกคือเก่านะครับ ก็สิได้เก็บช้างเก็บหยังคือเก่านะครับ เก็บขยะตามภารกิจของช้างนะครับ แต่ละมื้อครับ วันนี้ควาญโก้ก็ขอสวัสดีไว้ส่ำนี้นะครับ ขอขอบพระคุณครับผม